สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาวิ่งใช่ไหม <laughs> มาวิ่งแหละนะคะ
เรามาวิ่งค่ะ
อยู่ที่
เขาครามตอนนี้นะคะเรากำลัง
เขาครามนะคะ
ส่งตัวนักกีฬานะคะ ไปถึงเส้นชัยนะคะ แต่ตอนนี้ดูนักกีฬาของเราก่อนนะคะ นี่
จะเห็นด้านขวามือเนี่ยจะเป็นแบบสวนยางพารานะคะอีกกี่โลได้นะนี่เนี่ย
ไม่ถึงโลดิ
มีคนคว้านะคะปีปีก็จะมาให้ความดูแลเราสพศรีนครินทร์ค่ะ ฉันหมายใจเลยจะได้หนังรถ
มันไม่ปักเลนอียอม เอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่ง
นี่นะคะนี่แล้วหลาน
เอายิกมายิกมา
โอ้ยจ่ายิงแล้วจ่ายิงจ่ายิง
อย่ายิกแล้ว อย่ายิกอย่ายิกไหววัวดมก่อนค่ะ โดลัน
มาทันแล้วจ้ะ
เรายิกมาทันแล้วค่ะ
ในดงบอน
ในดงบอนคนในชุมชนเดี๋ยวนี้น่ารักมากๆเลยเนี่ยจอดอยู่เวในดงบอนเข้าครามนะวิ่งมาอีกเดียวนี่แกมาลงบิดกับแกสักทีหุ่นนั่นนั่นแกสิ่งร้อยนี่เดี๋ยวลง
ต้นกวงแล้ว
มาเร็ว
ต้นกวงแล้ว
เดี๋ยวไปยังไปเลยบ้านขนมเปี๊ยะไหมเพลนะคะเป็นบ้านของบ้านเขาครามเนี่ยก็ส่งแบบส่งที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูก่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันนี้ขนมครกนะคะ
ดั้งเดิม
original นี่กินได้เลยใช่ไหมคะมาดูวิธีทำ แขวก เขาแขวกขนมครกนี่หนูกินเลยนะ ไม่แรงหรอก เลยด้วยไม่เชื่อลงเลย
แดงบดเองเลยลูกสาว
อ๋อ
ไม่ใช่แต่เป็นตุ้ง
แป้งดีกับบดเอง
หอมหอม
นุ่มที่เดนี้ยังไหมคะไหนก็ทำ อ๋อเดี๋ยวท่องเดี๋ยวอเมซอนใช่ไหมคะอ๋อ
อืมอ๋อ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 
ที่นี่แหละร้านกาแฟอเมซอนใช่ไหมคะที่เราท่อง
ใช่ค่ะ
ที่นี่เลย
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะไหมแพร
เนี่ย นมเปี๊ยะ
เออมาเจอมั่งไงว่างเดี๋ยวจี้
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวใจกระเหลนยิบฉันเล่นตาเลยเดี๋ยวใจเนี่ยใช่
ใช่แล้วนี่
ว่าน้องเป็นเสืออะไรบอกหนูไม่รู้แล้วแต่เหยื่อค่ะเหยื่อจะเป็นคนตอบเองเลือก กินนมกรอบก่อนค่ะ
เรียกคน
เรียก
เคยมาไหมขนมเปี๊ยะ
เข้าไปเล่น
ไม่รู้มีไอติมไม้แต่ว่าไม่รู้เรื่องไอติมไม้ในงานนะ
โอ้
แต่เราไปแล้ว
รถ
มี500จิ้มในงาน
500 ชิ้นนะทุกคนกินฟรีอะเนอะ
500 ชิ้น
เออแต่ว่าคนนะนกอร่อย
ต้องเป็นบาร์นี่คุยนึงอ่ะ
เป็ดกันตอนเนี้ย
คนจีน
ไว้แต่โอกาสเอโบเล่นไว้แต่แล้ว มาเดียวค่ะธรรมชาติสวยงามแม่มา แล้วลาวค่ะแล้วลาวไม่ใช่ว่าหนังรถได้แล้วเอ็มหนังหม้อกับผีก่อนนี่ข้างในดงบอนไม่ข้างเส้นในดงบอนเขาจะซอยโซเซ่ค่ะทุกคน ซอยโซเซ่นี่สวยงามมากค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากไหนดีอะบอกพี่ปีมาจากปีบ้านปีตรงไหนอะ ว่าเราอยู่เก๋เล่นกัน ที่นครินทร์
ที่ไหนกันเลย
ที่นครินทร์นี่กับที่นครินทร์
นี่แหละกะลินมัน โอ้หมดลัง
คนจัง
เอาไปกันนั้นต้องเราขึ้นกลางกันแต่เจ้า
เอาเหรอ
ได้ไปก่อนนะ
ไปตั้งปี
เกี่ยวไหม มาเลยนะคะ มาเลย มาค่ะ ส่งมอบน้ำนะคะ นี่ตั้งใจน่ารักมากเลย อีตาก็เลี้ยวมา นะคะแล้วหนูเลือกใส่ชุดแบบเสือ เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า เวลาเรามาอยู่ในที่แบบ อุดมสมบูรณ์มันมีสิ่งมีชีวิตก็อยากจะอยู่อ่ะมีป่ามีเขามีน้ำแล้วก็มีสังคมที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลายเสือที่มีความละมุนด้วยสีชมพู นี่ก็มีวิธีการเอาตัวรอดมาปีใช่ทุกคนเลยแต่โบกตอนเหนียวเข้าไป <laughs> ไฟไม่เปียกเลยแต่ย้อนเปียกไม่อยู่ ช่วยนะจริงโง่จริงเดี๋ยว เร็วดูนี่
มันอันก็ลำบากแล้ว
เราจะต้องไปเสือ
ฮัลโหล
โอเค I'm okay.
เดี๋ยวเก็บอีกขึ้นไหม
โอเคค่ะ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปเร็วเร็ว
ไม่เดี๋ยวมันจะมีปลาอ้วนปลาอ้วนนี่ลุยม่วงนี่งูอย่างเนี้ยนี่ได้หย่อนข้าวไปนะมันจะตอนคนจะตอนนะนี่มันธรรมชาติหน้ากินเองเนี่ย แล้วมันไม่มันจะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้บริหารข้าวไปด้วยแต่ว่าเวลายกขึ้นมาก็นับแล้วว่ากรอบไม้ นะมีซิปกรอบไม้ นี่แบบ เห็นไหมเขียนไป ปลาอ้วนกับโปรแกรม คุณค่ะ อีบอกว่าเห็นลูกหมากเลยวิ่งนี่มาวัน ครั้งแรกในชีวิตนะ คือก็บอกชาวชุมชนคนเขาครามนี่คือจริงมากเลยเราเรื่องจริงสัมผัสด้วยตัวเองเลยเวลาเรามาวิ่งเราจะพบปะกับเพื่อนผู้คนที่เราไม่รู้จักอะไรที่เราสามารถคุยได้แล้วนี่นึ่งในปีชายที่น่ารักมาก สุดยอดสุดยอดไม่มีแต่ปลาต่างบ้านเราก็เรียกกับปัญญาค่ะเนี่ยพอปีก็เป็นผู้จัดแต่ว่าเป็นลูกบ้านคือว่าเกิด
เป็นคนที่ดี
เป็นคนที่ดีเลยเนี่ย รอนัดมาเดี๋ยวฉันรอฉันช่วยฉันว่าช่วยแล้วปลาลูกกลามรอนัด
ว่าใจแดงแปรบเลยพี่จุนว่าใจแดงแปรบเลย
ไม่ได้โได้นะ นี่ได้ลงมาแล้วนี่แม่น้องๆนี่ปีมันดูมั้ยดูมันดูมั้ย
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
จริงทุกคนเลยรอยยิ้มเล่นนะ ลาวมันจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานลาว
รอยยิ้มไม่แต่เด็กคนตา
ความหมายของงานนี้คือรอยยิ้ม
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาครั้งต่อไปของนักวิ่ง
มากเลยอยากเชิญชวนนะคะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆนะต่างจังหวัดมากอะเราแบบภูมิใจมากเลยดูโน่จะไม่ใจคนในข้อความแต่สัมผัสเองเรามีความรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปเลยอะ มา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 